ขณะที่ทางด้านมหาวิทยาลัยอีสานมีการยื่นหนังสือให้ศาลปกครองทำการคุ้มครองชั่วคราวหลังจากมีคำสั่งให้เพิกถอนใบอนุญาตซึ่งจะมีผลในวันที่ 31 ตุลาคมนี้โดยจะส่งผลกระทบต่อนักศึกษาและบุคลากรหลายพันคนครับ ที่ศาลปกครองขอนแก่นดร.อัษฎางค์ แสวงการอดีตอธิการบดีมหาวิทยาลัยอีสานและคณาจารย์เขายื่นหนังสือร้องขอความคุ้มครองฉุกเฉินกรณีมหาวิทยาลัยอีสานถูกเพิกถอนใบอนุญาตการจัดตั้งมหาวิทยาลัยซึ่งจะมีผลบังคับใช้ในวันที่ 31 ตุลาคม 2555 นี้โดยที่ผ่านมาทางมหาวิทยาลัยได้ทำหนังสือขอความเป็นธรรมไปยังนางสาวยิ่งลักษณ์ชินวัตรนายกรัฐมนตรีและคณะกรรมาธิการการศึกษาสภาผู้แทนราษฎรและราชเลขาธิการไปก่อนแล้วและยื่นฟ้องศาลปกครองให้มีคำสั่งคุ้มครองชั่วคราวโดยทางมหาวิทยาลัยอ้างว่าการเพิกถอนใบอนุญาตดังกล่าวจะส่งผลกระทบต่อนักศึกษาและบุคลากรหลายพันคนทั้งที่มหาวิทยาลัยอีสานได้ให้ความร่วมมือในการแก้ไขปัญหาในขณะที่ถูกควบคุมเป็นอย่างดีซึ่งปัจจุบันมหาวิทยาลัยอีสานยังมีนักศึกษาระดับปริญญาตรีและปริญญาโทที่ยังไม่จบการศึกษากว่า 8,000 คนซึ่งทางกระทรวงศึกษาธิการเตรียมจัดหาสถานที่เรียนให้ใหม่โดยทางมหาวิทยาลัยอีสานรับผิดชอบค่าใช้จ่ายส่วนนักศึกษาที่ไม่ต้องการเรียนต่อจะได้รับค่าธรรมเนียมการศึกษาคืนทั้งหมดโดยการดำเนินการทั้งหมดยังคงเกิดผลกระทบกับนักศึกษาและบุคลากรอย่างต่อเนื่องครับ
ก็ทุกคนก็ไม่ได้คิดนะคะว่าจะมีการยุบหรือการเพิกถอนใบรับอนุญาตของท่านดร.จันยา ก็ เริ่มแรกเลยสภาวะจิตใจของบุคลากรก็ดีนักศึกษาก็ดีอยู่ข้างในก็มีความวิตกกังวล แล้วก็ ทุกคนเศร้าอะค่ะว่าเอ๊ะทำไมต้องมาปิดทำไมต้องยุบทั้งที่พวกเราก็ทำงานกันปกติส่วนนักศึกษาก็มีการเล่าเรียนกันปกตินะคะก็เริ่มแรกก็คุยกันประชุมกันก็เลยไปยื่นหนังสือขอความเป็นธรรมที่ท่านสำนักนายกนะคะ จริงๆแล้ววันนี้เนี่ยทางท่านดร.จันยาเนี่ยได้มอบหมายให้ท่านอัษฎางค์แสวงการเป็นผู้แทนเนี่ยนะคะได้มา ยื่นร้องขอความเป็นธรรมจากศาลเพื่อคุ้มครองในการที่เราจะแก้ปัญหานะคะโดยทางท่านผู้อนุญาตดร.จันยานี่จะมีแผนอยู่แล้วซึ่งแต่ก่อนเนี่ยเคยนำเสนอกรรมการควบคุมแต่เขาไม่เคยรับ เขาไม่รับเลยนะคะว่าแผนพัฒนาที่เราจะดำเนินกันยังไงโดยที่ให้ทางกรรมการควบคุมเนี่ยมาตรวจสอบเป็นระยะระยะนี่คือการแก้ปัญหาไปด้วยกันแบบคู่ขนานแต่ที่ผ่านมาถูกปฏิเสธนะคะจนถึงเพิกถอน ทีนี้ก็ถ้าศาลเมตตานะคะทุกอย่างมันก็จะเข้าระบบ
หลังจากที่กระทรวงศึกษาธิการมีคำสั่งเพิกถอนใบอนุญาตจัดตั้งมหาวิทยาลัยอีสาน ซึ่งจะมีผลในวันที่ 31 ตุลาคมนี้แล้วนะคะทำให้คณะครูบุคลากรและนักศึกษามีความกังวลใจเกี่ยวกับอนาคตของตนเอง ถึงสถานที่เรียนใหม่และเงินค่าชดเชย ซึ่งคณะกรรมการที่เข้ามาดูแลเรื่องนี้ก็ไม่มีคำตอบแต่อย่างใด ติดตามได้จากรายงานค่ะ
ถึงแม้ว่าอีกไม่นานทางมหาวิทยาลัยอีสานจะได้มีการสั่งปิดและถูกเพิกถอนใบอนุญาตในการจัดตั้งมหาวิทยาลัยนั้น แต่ทางนักศึกษาและบุคลากรของมหาลัยที่นี่อีกหลายชีวิต ยังคงมีความหวังที่จะให้มีการเรียนการสอนต่อไป จากกรณีที่ทางมหาวิทยาลัยอีสานจะถูกสั่งปิดและถูกเพิกถอนใบอนุญาตในการจัดตั้งมหาวิทยาลัย ที่จะมีผลในวันที่ 31 ตุลาคม 2555 นี้ ซึ่งปัญหาที่เกิดขึ้นยังคงส่งผลกระทบต่อนักศึกษาและบุคลากรหลายพันคน แม้ว่าทางนักศึกษาและบุคลากรยังมีการสอบในรายวิชาตามปกติ แต่ดูเหมือนว่าการสอบจะเป็นไปอย่างเลื่อนลอย เพราะอีกไม่กี่อาทิตย์แล้ว ทางมหาวิทยาลัยจะถูกสั่งปิด ดังนั้นนักศึกษาและบุคลากรจึงได้แต่รอความหวังให้มหาวิทยาลัยอีสานมีการเรียนการสอนตามปกติต่อไป และแม้ว่าทางผู้จัดตั้งมหาวิทยาลัยอีสานได้ถูกคณะกรรมการเข้าควบคุมเมื่อวันที่ 28 เมษายน 2554 รวมระยะเวลา 18 เดือนนั้น ได้ทำหนังสือวอนขอความเป็นธรรมไปยังผู้ที่เกี่ยวข้อง และเข้ายื่นฟ้องศาลปกครองให้มีคำสั่งคุ้มครองฉุกเฉิน แต่ก็ยังไม่เห็นความคืบหน้าว่าสถานการณ์จะกลับเข้าสู่สภาวะปกติในเร็ววันหรือไม่ ซึ่งนักศึกษาและบุคลากรส่วนใหญ่ยังคงตั้งคำถามว่า หากยังไม่มีบุคคลใดเข้ามาดูแล และมหาวิทยาลัยจะถูกยุบนั้น ตนจะพบกับความยากลำบากอย่างไร และจะรับมือกับสถานการณ์ที่จะเกิดขึ้นได้หรือไม่
มีการสั่งย้ายไอ้มหาลัยไปเรียนที่อื่นเนี่ยแล้วก็เรายังไม่ได้ข้อชัดเจนว่าให้นักศึกษาสั่งย้ายนักศึกษาไปเรียนที่ไหนอยากให้ออกมาแจ้งตัวนี้ให้นักศึกษาสบายใจหน่อยเพราะนักศึกษาตอนเนี้ยสอบเสร็จเนี่ย ก็ไม่รู้ยังไม่รู้เลยว่าตัวเองจะได้ไปลงที่ไหนอย่างเงี้ยครับก็เลยอยากให้ ท่านอธิการที่ท่านไอ้ผู้เกี่ยวข้องนะครับออกมาชี้แจงหน่อย
แล้วมีกรณีที่สั่ง ปิดมหาวิทยาลัย นักศึกษาเองก็กังวลใจครับพวกผมอยู่ที่นี่ก็รู้สึกมีความภาค ภูมิใจที่ตัวเองเข้ามาเรียนที่นี่แล้วก็ รักในสถาบันที่พวกเราเข้ามานะครับ ก็อันนี้ผมก็รู้สึกว่า ไม่อยากไปที่อื่นเพราะว่าถ้าไปที่อื่นก็อยู่ปี 3แล้ว แล้วมหาวิทยาลัยที่ผมย้ายไปเนี่ยเขาจะยอมรับพวกผมไหม หรือว่าเขาจะมอง พวกผมยังไงครับ
มหาวิทยาลัยอีสานยังมีนักศึกษาระดับปริญญาตรีและระดับปริญญาโทที่ยังไม่จบการศึกษากว่า 8,000 คน และตั้งแต่มีการถูกควบคุมที่ผ่านมาได้งดรับนักศึกษาระดับปริญญาตรีภาคปกติ ถึงแม้ว่าการประเมินคุณภาพที่ผ่านมาหลักสูตรระดับปริญญาตรีมีคุณภาพและไม่มีปัญหาเลยซึ่งการแก้ไขปัญหาของทางคณะกรรมการควบคุมนั้นเป็นการแก้ปัญหาได้เพียงแค่เตรียมจัดหาสถานที่เรียนใหม่ให้แก่นักศึกษาโดยให้มหาวิทยาลัยอีสานรับผิดชอบค่าใช้จ่ายส่วนนักศึกษาที่ไม่ต้องการเรียนต่อจะได้รับเงินค่าธรรมเนียมการศึกษาคืนทั้งหมดซึ่งการดำเนินการดังกล่าวนี้ยังคงมีนักศึกษาส่วนใหญ่ไม่ต้องการให้ทางมหาวิทยาลัยคืนเงินเพราะที่ผ่านมาตนได้ใช้เวลาทั้งหมดทุ่มเทต่อการเรียนถ้าจะให้มีการคืนเงินให้ก็คงไม่คุ้มค่าเสียเวลาและแม้ว่าจะย้ายไปที่สังกัดอื่นก็ยากที่จะไปเริ่มต้นใหม่ซึ่งนักศึกษาวัยทำงานบางรายกล่าวกับผู้สื่อข่าวทั้งน้ำตาว่าตนมีภาระที่ต้องทำและเมื่อมาเรียนที่นี่ก็มีความหวังว่าจะจบเพื่อเข้าทำงานต่อแต่มาเจอกับสถานการณ์เช่นนี้
ค่ะ ในส่วนของนักศึกษานะคะก็อยากจะให้ชัดเจนว่าจะไปเรียนต่อที่ไหนนะคะเพราะว่าตอนนี้เราไม่รู้ว่าตัวเองจะไปไหนใช่ไหมคะแม่เองไม่เป็นไรหรอกเพราะว่าอายุมากแล้ว แต่ นักศึกษาที่เขาจะ มีอนาคตที่ไปต่อที่จะไปทำงานนะคะก็อยากให้ดูแลส่วนนั้นของเขาให้ชัดเจนค่ะ
ก็เรื่องกระทบก็กระทบมากเลยครับ เพราะว่า ทางนักศึกษาพวกเราทุกคนนี่ใกล้จะจบแล้ว พอในเมื่อว่าเราเรียนมาจนจะเทอมสุดท้ายแล้วไงก็อีกไม่กี่เทอมเดียวก็จบ ทีนี้มหาลัยมีปัญหาในตัวนี้ พวกเราทุกคนก็ เดือดร้อน
ขณะที่บุคลากรที่ทำงานที่นี่ยังบอกด้วยว่าอยากให้ทางคณะกรรมการควบคุมเห็นใจแก่นักศึกษาที่ยังเรียนไม่จบและต้องการให้มหาวิทยาลัยดำเนินการเรียนการสอนต่อไปซึ่งอยากให้ผู้ที่เกี่ยวข้องลงมาแก้ปัญหาให้ตรงจุดและไม่เพิ่มปัญหาหรือให้ส่งผลกระทบและความเดือดร้อนแก่ผู้เกี่ยวข้องโดยตรงให้น้อยที่สุดและควรมีความชัดเจนในการแก้ไขปัญหา
ก็คือจากเดิมที่ว่าเรามีข่าวออกมาว่าจะมีการเพิกถอนอนุญาตถูกไหมฮะ คือพูดตรงๆเลยว่าคณาจารย์เราเนี่ยทุกคนเนี่ยจบจากสถาบันที่มีเป็นที่ยอมรับกันทุกคน แล้วก็นำความรู้ที่มีเนี่ยมาถ่ายทอดนักศึกษาเป็นขั้นเป็นตอนนะครับ เพราะฉะนั้นเรื่องคุณภาพเนี่ยตัดทิ้งไปเลยว่าเราไงเรามีอยู่แล้ว แล้วก็อย่าให้คน ไม่กี่คนเนี่ยมาตัดสินเรื่องคุณภาพของเรานะฮะแล้วก็จากข่าวที่ออกมาเนี่ย ทำให้เราเนี่ยเสียขวัญกำลังใจมากนะครับและการเรียนการสอนยังดำเนินอยู่ การสอบก็ยังสอบอยู่นะครับ แล้วก็อีกอย่างหนึ่งก็คือพูดง่ายๆว่าประชาชนเดือดร้อนนะครับ คิดใหม่ทำใหม่เถอะ คนขอนแก่นเดือดร้อน 7,000 กว่าคนนักศึกษาคือประชาชนนะครับ เดือดร้อนจริง ๆ ก็คือตอนเนี้ยคุณเพิกถอนอนุญาตทำให้เราอาจจะไร้ที่เรียนไร้ที่ทำงานถูกไหมครับ แล้วก็สูญเสียหลายๆอย่าง เพราะฉะนั้นคือพูดง่ายๆว่าอยากให้ ผู้ที่มีส่วนเกี่ยวข้องนะครับ คิดใหม่ทำใหม่ หันหน้าครับมาช่วยกันแก้ปัญหา อย่าหนีปัญหาเลยครับนักศึกษาเขาเดือดร้อนจริงๆ เพราะฉะนั้นนี่คือพูดง่ายๆว่าที่เรียนก็จะไม่มี จะอยู่ยังไงก็ไม่รู้จะจบหรือเปล่าก็ไม่รู้จะจบหรือเปล่านะครับเพราะฉะนั้นนี่คือขอให้เถอะครับวอนขอร้องจากใจคณาจารย์แล้วก็นักศึกษามหาลัยอีสานนะครับว่าจริงๆแล้วเราเนี่ยทำทุกอย่างอย่างดีที่สุดแล้วแต่ว่าเราก็ยังได้รับสิ่งตอบแทนแบบนี้เนี่ยก็คือขอให้แยกเป็นส่วนๆไปนะครับว่าความผิดก็ส่วนความผิดส่วนว่าคนที่เขาไม่ผิดเนี่ยขอให้เขามีที่เรียนขอให้เขาเรียนจบนะครับเพราะเขาเดือดร้อนจริงๆเสียทั้งเงินเสียเวลาแล้วก็เสียความรู้สึก จากสิ่งที่คณะกรรมการควบคุมเข้ามาเนี่ยก็ไม่เคยให้แนวทางที่ชัดเจนเลย นะครับ
ขอฝากท่านผู้มีอำนาจ ในการสั่งการในครั้งนี้หรือผู้ที่มีอำนาจทั้งหลายนะที่สามารถ สั่งการเปลี่ยนแปลงได้เนี่ยให้ จะใช้คำว่าอะไรดี <laughs> คุ้มครองยื่นเวลาต่อไปอีกนิดหนึ่งจนกว่าทุกอย่างจะเรียบร้อยครับ ขอบคุณมากครับ
ซึ่งผลกระทบจากการถูกเพิกถอนใบอนุญาตในการจัดตั้งมหาวิทยาลัยอีสานนี้ทำให้ทุกคนเสียขวัญและกำลังใจ แต่ทุกคนที่นี่มีความหวังและรอความยุติธรรมจากผู้ที่เกี่ยวข้อง ให้พิจารณาถึงผลกระทบที่จะตามมา แม้แต่ผู้จัดตั้ง นักศึกษาและบุคลากรของมหาวิทยาลัยอีสานทุกคนที่มีความรักและความผูกพันต่อสถาบันแห่งนี้ ยศธรมณีวงศ์ถ่ายภาพ แสงหยกเจริญวิภาส ข่าว KTV รายงาน
มาต่อกันที่คณะครูเจ้าหน้าที่และนักศึกษาค่ะออกมาขอความชัดเจนเกี่ยวกับอนาคตของตัวเองกับคณะกรรมการควบคุมที่ไม่มีความกระจ่างในการดำเนินการค่ะ ดร.อัษฎางค์ แสวงการอดีตอธิการบดีมหาวิทยาลัยอีสานและนายสัมพันธ์ปทุมเวียงที่ปรึกษาด้านกฎหมายแถลงข่าวกับสื่อมวลชนเพื่อเรียกร้องความเป็นธรรมจากกรณีที่ทางมหาวิทยาลัยอีสานมีคำสั่งถูกเพิกถอนใบอนุญาตในการจัดตั้งมหาวิทยาลัยเมื่อวันที่ 18 กันยายน 2555 ที่จะมีผลในวันที่ 31 ตุลาคมนี้ทางมหาวิทยาลัยจึงเตรียมที่จะทำเรื่องขอให้ศาลปกครองไต่สวนฉุกเฉินหลังจากที่เคยยื่นให้ศาลปกครองได้พิจารณาคุ้มครองฉุกเฉินไปก่อนหน้านี้เนื่องจากขณะนี้บุคลากรรวมทั้งนักศึกษาหลายพันคนเริ่มกังวลกับอนาคตตัวเองที่เกิดจากความไม่ชัดเจนในการปฏิบัติหน้าที่ของคณะการควบคุม ขณะที่คณะครูอาจารย์และตัวแทนนักศึกษามหาวิทยาลัยอีสานบอกว่าอธิการบดีมหาวิทยาลัยอีสานคนปัจจุบันที่ได้รับการแต่งตั้งให้มาดำรงตำแหน่งชั่วคราวนี้ได้รายงานความคืบหน้าเพียงการดูแลนักศึกษาปริญญาตรีว่าได้เปิดโอกาสให้นักศึกษาลงชื่อแสดงความประสงค์ในการย้ายไปศึกษาต่อจนถึงวันที่ 10 ตุลาคมนี้โดยให้แสดงความจำนงย้ายไปศึกษาต่อยังสถาบันอุดมศึกษาในละแวกใกล้เคียงรวม 15 สถาบันซึ่งนักศึกษามหาวิทยาลัยอีสานบอกว่าอธิการบดีคนปัจจุบันให้เวลาในการตัดสินใจรวบรัดเกินไป ทำให้ส่งผลกระทบกับนักศึกษาหลายพันคน เนื่องจากยังเกิดความกังวลใจและความไม่ชัดเจน ในการทำเรื่องย้ายไปสถาบันอื่น อีกทั้งหน่วยกิตที่จะโอนย้ายไปสถาบันอื่น ไม่สามารถโอนไปได้ทั้งหมด เรื่องการกู้กยศ.ที่จะมีปัญหาไม่ได้รับการกู้ตามมา และยังไม่รู้ว่าหน่วยงานใดให้การรองรับ ส่วนการแก้ปัญหานักศึกษาปริญญาโทนั้น ขณะนี้มีนักศึกษาที่อยู่ในขั้นตอนรอสอบปริญญานิพนธ์และสารนิพนธ์ประมาณ 200-300 คนนะคะ และอีกหลายพันคนที่ยังไม่ผ่านการสอบประมวลความรู้ ทางอธิการบดีก็ทำได้เพียงแค่ให้นักศึกษาย้ายไปที่อื่น และนักศึกษาลงความประสงค์เพื่อขอค่าธรรมเนียมการศึกษาคืนเท่านั้น ขณะที่อธิการบดีมหาวิทยาลัยอีสานคนปัจจุบันยังไม่ลงมาอย่างพื้นที่ตั้งแต่ 19 กันยายน 2555 และไม่ให้ความกระจ่างแต่อย่างใด ทำได้เพียงแต่ส่งใบปลิวแถลงการ และไม่ได้เข้ามาแก้ปัญหาให้ตรงจุด มีแต่จะสั่งปิดมหาวิทยาลัย โดยไม่ดูความเป็นไปได้ จึงอยากวอนผู้ที่เกี่ยวข้องให้การวินิจฉัยและความยุติธรรม เพื่อไม่ให้นักศึกษาและบุคลากรอีกหลายพันคนเดือดร้อนกับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นค่ะ